ต้นหอมไม่ทนยุ้ย จีรนันท์หลังเห็นดาราสาวได้สามีดีขนาดนี้ ตัดพ้อถึงสามียุ้ย จีรนันท์ถูกพูดถึงอย่างมากมายในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของยุ้ย จีรนันท์และสามีทันธนากร คบกันมาสิบกว่าปี สามีเป็นคนให้ยุ้ยเก็บเงินทั้งหมด เล่นละครได้เงินมาเท่าไหร่ก็ให้เก็บหมด สาวยุ้ยให้เงินไว้ใช้ ห้าพัน บาท ก็เอาคืน สามพัน บอกเอาไว้แค่ สองพัน พอ ทุกวันนี้ไลฟ์สดขายของด้วยกัน สามีก็ไม่เอา แต่ทางด้านของยุ้ยก็บอกไม่ได้ต้องเอา เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักชาวเน็ตแห่แชร์เรื่องราวดีๆนี้และอิจฉายุ้ยกันเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งดีเจต้นหอม ที่โพสต์บอกว่าหลวงพ่อคะที่เคยไปขอให้บ้านร่ำรวยอ่ะขอเปลี่ยนเอาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหลวงพ่อส่งมาให้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ อันไหนมาก่อนก็เอาอันนั้นค่ะสาธุ ชาติที่แล้วเขาใส่อะไรในสังฆทานกันนะ